สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเมย์ก็จะขอเสนอเมนูมาม่าผัดพริกเผาใส่หอยลายค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เมย์ก็จะเริ่มจากการต้มมาม่าก่อนเลยค่ะ หลังจากที่รอจนน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำเส้นมาม่านะคะ ลงมาใส่ในน้ำที่กำลังเดือดอยู่เลยค่ะ ความสุกเอาแบบพอดีพอดีนะคะ ไม่สุกจนเกินไปค่ะ ประมาณสองนาที หลังจากนั้นนะคะ เราก็ตักเส้นขึ้นค่ะ เพื่อที่จะนำไปพักก่อนนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะตามนี้เลยค่ะ เมย์ก็จะใช้แค่นี้แหละ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ หอยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็จะมาเตรียมกระเทียมกับพริกค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ สองอย่างนี้ แต่เพื่อความหอมนะคะ เมย์คิดว่าควรใส่กระเทียมแล้วก็พริกเนี่ย เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ แล้วก็รสชาติให้กับอาหารนิดนึงค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ เมย์ก็จะนำพริกเผานะคะ มาผัดให้หอมก่อนเลยค่ะ ในส่วนของน้ำมันเนี่ยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเมย์จะทากระทะไว้นิดนึงเพื่อไม่ให้ เส้นมาม่าเนี่ยติดกับกระทะนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมย์ก็จะนำกระเทียมและพริกนะคะ ที่เมย์ได้ทำการ สับไว้เมื่อสักครู่นี้นะ ลงมาผัดกับพริกเผานะคะ ให้มีกลิ่นหอมนิดนึงนะคะเพื่อนๆ หลังจากนั้นนะคะ เมย์ก็นำเส้นมาม่าที่ลวกไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงมาเทใส่กระทะแล้วก็ผัดผัดผัดให้เข้ากันเลยค่ะ และเราก็ปรุงรสชาติอาหารนะคะ ตามที่เราต้องการได้เลยเนาะในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ เมย์ก็จะใช้เป็นซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำนะคะ จริงๆเนี่ยทุกคนจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าเมย์ชอบความมีสีสันนิดนึงค่ะ ก็จะ ก็จะขาดไม่ได้ ก็จะต้องใส่ แต่เครื่องปรุงที่เมย์ใช้เมย์ก็จะใช้ไม่เยอะนะคะ ก็จะใช้เป็นซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะ เพราะเมย์ไม่ใช้น้ำปลาค่ะ แล้วก็ เอิ่ม ก็จะเป็นผงรสดีค่ะเมื่อเราเติมเครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ไฟที่เมย์ใช้จะใช้เป็นไฟปานกลางนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นางเอกของเรานั่นก็คือน้องหอยลายกระป๋องนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นใบโหระพาค่ะ อันนี้เมย์ใช้ทั้งโหระพาแล้วก็ใบกะเพรานะคะ เพราะว่าซื้อติดไว้ในตู้เย็นค่ะ แล้วเป็นอาทิตย์แล้วค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ จนใบโหระพาเนี่ยเริ่มสลบไฟนะคะผัดมาม่าพริกเผาใส่หอยลายของเมย์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมย์ก็จะนำมาใส่จานค่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเมย์ก็จะนำหอยลายนะคะ ที่เมย์เหลือไว้นิดนึงเอามาแต่ งหน้าจานนะคะ แล้วก็ใบโหระพานะเอามาวาง ตกแต่งจานให้สวยงามนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูง่ายๆประจำวันหยุดของเมย์นะคะ ก็จะเป็นเจ้ามาม่าผัดพริกเผาใส่หอยลายนี่เอง สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจอยากจะลองทำก็ลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะ